กรณีของคลั่งยานะฮะแล้วก็ทำร้ายคนในบ้านนะครับเป็นอดีตทหาร นะฮะคือลาออกมายศจ่าสิบเอกนี่นะครับเนี่ยไปทำร้ายยายนะฮะไปทำร้ายยายยายนี่สุดทนเลยนะครับยกมือสาธุเลยใครก็ได้มาเอาหลานไปบำบัดหน่อยยายทนไม่ไหวแล้วมีภาพนี้ให้ดูนะครับ
แต่อารมณ์บอก โอ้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 
จับไปยัง มันตัน มึงว่าไหนหนีโทรศัพท์
บ่ เงินมึงบ่
ก็เงินกูดีหนึ่งมึงมา
โอ้ย
หนีโทรศัพท์
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เขาบอกว่ามีคนคนหนึ่งมาทราบว่าเป็นทหารเนี่ยปลดประจำการยศจ่าสิบเอกคลุ้มคลั่งไล่กระทืบยายของตัวเองยายนี่70 ปีแล้วนะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ 19 มกราคมนะครับนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุอยู่ที่พื้นที่หมู่ที่ 13 ชุมชนปู่ตาอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษพบว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุก็ถูกล็อกเอาไว้ สอบถามนางสุวรรณทองมโนธรรมเพื่อนบ้านนะครับคนนี้เป็นเพื่อนบ้านนะบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยบ้านเธอเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของนายดามคือนายดามนั่นแหละนะครับเป็นผู้ก่อเหตุอายุ 40 ปีโดยนายดามเนี่ยเพิ่งอาละวาดถือมีดไล่ฟันลูกชายของเธอและก็คนอื่นๆอีกหลายคนพอบอกว่าจะเรียกตำรวจมาให้ช่วยนำตัวไปบำบัดนะครับเจ้าที่มาก็จับไม่ได้เนื่องจากว่านายดามเนี่ยล็อกบ้านไม่ให้ใครเข้าบ้านโดยนายดามเนี่ยชอบจะก่อไฟในห้องด้วยเธอก็กลัวว่าถ้าไฟไหม้บ้านของนายดามเนี่ยอาจจะลุกลามมาไหม้บ้านของเธอด้วยนะครับและก็เวลานายดามเนี่ยเสพยาจะชอบหลอนและก็ช่วยตัวเองให้เห็นอยู่เป็นประจำเลย ขณะที่นางจอมพลเนี่ยนะครับอายุ 79 ปียายของนายดามผู้ก่อเหตุบอกว่า นายดามเนี่ยเป็นหลานชายที่เธอรักมากแต่ก่อนหน้านี้เป็นทหารจนกระทั่งมาถึงยศเนี่ยจ่าสิบเอกแต่ตอนนี้ลาออกมาแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยหลานไม่พอใจที่เธอเอาถ้วยกาแฟที่หลานเนี่ยดื่มจะเอาไปทิ้งหลานไม่พอใจฮะวิ่งไล่ตียายเลยจนยายต้องวิ่งหนีแต่ก็ถูกหลานเนี่ยดึงแขนเอาไว้เธอก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจากบรรดาญาติญาติพอดีญาติข้างบ้านเห็นเข้าก็ขู่นายดามว่าอย่านะอย่าทำยายนะไม่เช่นนั้นจะแจ้งตำรวจมาจับนายดามก็เลยปล่อยตัวยายไปทั้งนี้เป็นไปได้ว่าก็อยากจะให้ถ้าหากว่านั่นนะอยากจะให้ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนำตัวนายดามเนี่ยไปบำบัดรักษาให้หายหน่อยเพราะว่าเธอเหลืออดจริงๆไม่รู้ว่าวันไหนเวลาไหนนายดามเนี่ยน่าจะลุกขึ้นมาทำร้ายจนกระทั่งถึงตายว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงยายของผู้ก่อเหตุหน่อย
มันไปโยงมันบ่มีแก้วเลยโอ้ใส่อารมณ์บ่เพิ่นวางซี่
อืม อืม
ยายเพิ่นก็แล่นใส่ยายยายเขาย่านเพิ่นตียายเพิ่นแล่นออกมาทางนอก
ค่ะ
มานอกบ้าน ก็ย่านบ่ไหวเลยไปเกาะเหล็กหลานสาวขายของอยู่หน้าบ้าน มือนี่ก็เกาะเหล็กมือนี่ก็จับรถชุก มันก็ดึงแขนยายข้างนี้
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าโอ๊ยโอ๊ย
อืม
หลานสาว แม่บ่นี่อย่างงี้ก็มึงอย่านะมึงอย่ามาเฮ็ดแล้วนะหลานสาวว่า
อื
คันมึงเฮ็ดกูแจ้งตำรวจจับมึงเดี๋ยวนี้โอ้ยสาธุเถอะลูกเอ้ยสาธุเอาไปจังไดก็เอาไปสิฆ่าสิแกล้งแม่กับพร้อมเสมอ ให้เอาไป บ่ได้ว่าลูก มัน
เนี่ยยายนะครับเอาไปเถอะยกมือสาธุเลยจะเอาไปฆ่าไปแกล้งยายก็พร้อมเสมอว่าอย่างนั้นคือพูดไปด้วยความโกรธหลานว่าอย่างนั้นเถอะขณะที่นายธนพงษ์ทันสิริเจริญญาติของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาก็โดนนายดามเนี่ยไล่ฟันก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านและก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นทหารประจำการอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะแต่พอกลับมาอยู่บ้านเสพยาอย่างหนักเสพแบบสะสมมานานทำให้ประสาทหลอนอาละวาดทุบตีคนในครอบครัวและก็ทำร้ายเพื่อนบ้านอยากจะให้ตำรวจเนี่ยจับผู้ก่อเหตุเพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลอันตรายในชุมชนก็เป็นหน้าที่ของตำรวจจะพิจารณากันต่อไปครับ
ค่ะ ส่วนที่บ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุ 43 ปีเขานั่งดื่มเหล้าขาวอยู่เขาดื่มทั้งวันเลยนะแต่ทีนี้เขานึกขึ้นได้ ว่าแม่เขาอาจจะหนาวช่วงนี้อากาศหนาวนะเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีแก๊สไม่มีอย่างอื่นที่จะใช้คลายความหนาวได้ต้องใช้วิธีจุดฟืน จุดไฟเพื่อให้ความอบอุ่นนะคะเขาก็เลยไปสับฟืนทั้งที่เมาๆนั่นแหละค่ะเพราะว่าคุณแม่จะได้เอาไว้ใช้ในการจุดไฟแก้หนาวปรากฏด้วยความเมาสับฟับลงไปแทนที่มันจะไปโดนไม้ไปโดนนิ้วมือตัวเองค่ะ4นิ้วเลยนะคะนี่กู้ชีพเทศบาลตำบลบ้านด่านรีบเข้าไปช่วยเหลือเลยอยู่ในพื้นที่บ้านตะโคงตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์คนที่ฟันนิ้วตัวเองเนี่ยก็คือนายพุทธาชัยสุวรรณอายุ 43 ปี สภาพก็คือนิ้วมือด้านขวาตั้งแต่นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยถูกสับเข้าไป4นิ้วนะคะเสียเลือดเป็นจำนวนมากตอนที่นั่งทำแผลอยู่เนี่ยเขาก็ยังพูดอ้อแออยู่เลยและนี่คือไอ้มีดที่เอาไว้สับฟืนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขานั่งก๊งเหล้าแก้หนาวตั้งแต่เช้าถึงเย็น ก็ลืมคิดไปว่าเอ๊ะแล้วแม่จะทำยังไงสงสัยเดี๋ยวแม่จะหนาวยังไม่ได้ผ่าฟืนให้แม่เลยก็เลยลุกไปเอามีดมานั่งฟันฟืนสับฟืนแต่ตอนนั้นก็ยอมรับแล้วว่าเมาแล้วเมาหนักด้วยนะคะฟันไปได้ 3-4 ครั้งปรากฏว่าไอ้ครั้งสุดท้ายเนี่ยสับเข้านิ้วตัวเองนะคะเขาบอกเห็นอีกทีหนึ่งคือเลือดไหลโจกแล้วเอาผ้ามาพันห้ามเลือดเองแล้วแต่ว่ามันเอาไม่อยู่ เลือดนี่ยังอยู่ที่ฟืนอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม เราก็รีบเดินไปขอความช่วยเหลือที่ร้านชำเลยเขาก็แจ้งกู้ภัยให้นะคะลองฟังเสียงคนบาดเจ็บหน่อยค่ะ
ไปขึ้นรถว่าอย่าไปนั่งกรุงเทพ
แม่ไม่ใช้ ให้ผ่าฟืนตอนนั้นพี่ดื่มไปกี่ขวด
ใช่ ก็ดื่มทั้งวันนะครับวันละกักสองกักกักไปเรื่อยๆครับ
ดื่มทั้งวัน วัน อ๋อก็แม่บ่นหรือว่าไง
พี่นักข่าวเราพี่
ฮะ แม่บ่นเหรอก็เลยผ่าตอนเย็นอ่ะ
ใช่ครับปกติผมอยู่กับแม่สองคนเลยครับ วันคุณแม่
ส่วนทางประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านด่านคุณชิดสนุพงษ์อึงนันทสิริบุญนะเขาบอกเขานั่งเล่นอยู่ที่ร้านชำพอดีแล้วนายพุทธาคนนี้วิ่งมาขอความช่วยเหลือก็เลยรีบโทรแจ้ง 1669 บ้านนี้เนี่ยเขาอยู่กัน2คนแม่ลูกไม่มีเตาแก๊สใช้นะคะเขาก็จะใช้ฟืนทั้งทำอาหารแล้วก็ก่อไฟผิงคลายความหนาวนี่ค่ะ เอาจริงๆคือเขาก็ยังนึกถึงแม่เขานะกลัวแม่เขาจะหนาวนะเขาลุกไปสับฟืนแต่อย่างหนึ่งต้องบอกว่า
ครับ
ไอการดื่มเหล้ามันคลายความหนาวไม่ได้นะมันอันตรายมากนะคะหมอเขาก็เตือนอยู่นะตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่หนาวเพราะเขากินเหล้าขาวอยู่ทั้งวันแต่เขากลัวแม่เขาหนาวเขาเลยลุกไปสับฟืนทั้งที่เขาเมาอยู่
อืม
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเกือบเสียนิ้วไปแล้ว4นิ้วเนี่ย
ครับ